ขอเลขประชาชนไว้ด้วยครับท่านใดจะขอไปต้องการไปลดหย่อนภาษีนะครับ ก็มาติดต่อได้ประสงค์จะบูชาผ้าขาว เพื่อไป ร่วมทอดกฐินก็มาร่วมบูชาผ้าขาวได้ที่กองอำนวยการนะครับ ตอนนี้ยังเหลืออยู่10 กว่า ครับ ชื่อแจ้งชื่อกับ เลขบัตรประชาชนไว้เดี๋ยวตอน ทอดกฐินเสร็จถึงมาติดต่อรับที่นี่ครับทอดกฐินเสร็จมาติดต่อรับที่นี่เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เลขประชาชนไว้นะครับ แล้วก็จำนวนที่เราบริจาคนะครับ พอทอดกฐินเสร็จค่อยลงมารับที่กองอำนวยการนะครับสำหรับใบโมทนาบัตรนะครับ จะเป็นพิมพ์เข้าในระบบคอมพิวเตอร์ เราไม่ต้องไปยื่นสรรพากรอีกก็ได้ เพราะว่าวัดเรา ไปทำข้อตกลงกับสรรพากรไว้แล้วนะครับ หรือว่าสแกน QR code ก็ได้นะครับ ที่กองอำนวยการนี้ มันก็จะลิงก์กับสรรพากรไม่ต้องไปขอใบโมอีกนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดอยากได้เป็นหลักฐานเราก็จะพิมพ์ให้วันนี้นะครับ หลังจากทอดกฐินเสร็จนะครับ ยังเหลือยังอยู่ครับคุณยาย ท่านใดยังไม่ได้ยาเหลืองก็มารับได้นะครับ แต่ว่าไม่ให้มารอบสองเนาะคุณใดมา เอาคนละหลอดก็พอแล้ว
เฟซนี่ ระวังพารถกับลูก
ท่านใดยังไม่รับยาเหลืองก็มารับได้นะครับ แต่ขอให้เป็นรับครั้งแรกเนาะไม่ใช่รับครั้งที่สอง เพื่อเราจะทุกท่านที่มาทีหลังเราเขาอาจจะอยู่บ้านไกล ลุกเนี่ยครับ ท่านที่เอา บริวารเนาะพวกหมอนเสื่อ นะครับมาร่วมบุญกฐินก็เอามาที่แจ้งที่กองอำนวยการได้เลยนะครับ ครับตอนนี้น่าจะ ได้หนึ่งแถวแล้ว หลวงปู่และคณะสงฆ์น่าจะ วกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้ท่านใดที่มาทีหลังก็สามารถมาเข้าแถวใส่บาตรได้ที่หน้ากุฏิพระวรรณรัตน์นะครับหรือว่าตรงข้ามกับกองอำนวยการนี้นะครับ
ปูบ่น ปูนี่
ยังมีนะท่าน